ทางด้านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะได้ตรวจเยี่ยมเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ตามโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 44 จังหวัดนครนายก พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีนายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมด้วยคณะกรรมการได้เดินทางมายังจังหวัดนครนายกเพื่อติดตามเยี่ยมเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 44 โดยมีนายชานนท์วาสิกกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกให้การต้อนรับณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกรวมด้วยหม่อมหลวงพันณเลิศวาสิกสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกรองผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการในพื้นที่โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้มุ่งเน้นสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้กับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่ภาคกลางโดยรุ่นที่ 44 นี้จังหวัดนครนายกรับเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คนพำนักกับครอบครัวอุปถัมภ์ 15 ครอบครัวในพื้นที่อำเภอองครักษ์แยกเป็นครอบครัวที่นับถือศาสนาอิสลามจำนวน 10 ครอบครัวตลอดระยะเวลาการพำนักครอบครัวอุปถัมภ์ก็จะดูแลให้คำแนะนำด้านการดำรงชีวิตการศึกษาและพาเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนเช่นพิธีกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้วิถีชีวิตสร้างโอกาสทางการศึกษาและความเข้าใจอันเดียวระหว่างกันอันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและส่งเสริมความมั่นคงของประเทศในระยะยาว